สวัสดีค่ะ วันนี้มาพูดถึงครีมรกแกะยี่ห้อหนึ่งของออสเตรเลียนะคะ ที่มีชื่อเสียงมายาวนานเลยก็คือยี่ห้อ Catherine นะคะ ตัวนี้นะคะจะเหมาะกับคนที่อายุนะคะ สามสิบห้า ปี สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ ที่ผิวแห้งนะคะ แล้วก็มีกระฝ้าด้วยนะคะ แนะนำใช้คู่นี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะทำที่ออสเตรเลียนะคะ แล้วก็มีจำหน่ายที่ออสเตรเลีย สูตรนี้นะคะเป็นสูตร placenta ครีม ก็คือตัวรกแกะเข้มข้นเลย ผสมคอลลาเจน แล้วก็มีวิตามิน อี ด้วยนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็น lanolin ครีมผสมสารสกัดเมล็ดองุ่น น้ำมันเมล็ดองุ่น แล้วก็วิตามิน อี นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะเลยกับคนที่มีกระมีฝ้าและผิวแห้งในวัย สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ แนะนำใช้คู่กันค่ะ ตัวนี้นะคะ lanolin ครีมตัวนี้เนี่ยจะแนะนำทากลางวันจะดีมากเลย ช่วยปกป้องผิวจากสารอนุมูลอิสระต่างๆนะคะ แล้วก็ตัว placenta ตัวนี้นะคะ เน้นทากลางคืนเลยค่ะ มีทั้งคอลลาเจนวิตามิน อี นะคะ ช่วยเรื่องริ้วรอยด้วย รักษารอยแผลเป็นนะคะ ตัวนี้ lanolin ที่บอกนะคะว่าทาตอนกลางวันจะดีมากเลย คู่นี้นะคะ น้ำหนักของเขาเนี่ย หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ซึ่งใช้เนี่ยบอกได้เลยว่าใช้ได้นานมากๆค่ะ สินค้านะคะ Made in Australia ทั้งกระปุกนะคะ นำเข้ามาทั้งกระปุกเลยนะคะ ไม่มีกรอกกันที่ไทยนะคะ ตัวนี้ออกฤทธิ์เข้มข้นนะคะ แล้วก็ออกฤทธิ์ทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ นี่เป็นแพ็กเกจของเขา ตัวนี้ lanolin ครีมนะคะ ตัว Grapeseed Oil เนี่ยนะคะ เนื้อครีมนะคะ จะบางเบากว่าตัว placenta เหมาะแก่การทากลางวันอย่างมากนะคะ สำหรับคนผิวแห้งที่มีกระมีฝ้าแล้วก่อนวัยนะคะ สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ แนะนำใช้อันนี้นะคะ จะติดใจมาก